สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับฟุกคิแคสเกมมิ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ข้อมูลของตัวละครที่ชื่อว่าคิโดยูโตะนะครับ ตามรูปเลยนะครับ อาจจะไม่มีภาพไปสลับไปสลับมาเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่า เอาตรงๆนะ ขี้เกียจนะครับ <laughs> ทำแบบนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าตัดต่อแล้วมันมีเวลา จำกัดอะผมก็จะทำแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็ เข้าสู่ ข้อมูลตัวละครของคิโดยูโตะกันเลยดีกว่านะครับ ก็คิโดยูโตะนะครับคิโดยูโตะ เป็นอดีตกัปตันทีมของ โรงเรียนเทคุคุนะครับ ตำแหน่งที่เล่นน่ะก็คือมิดฟิลด์หรือว่ากองกลางนะครับใส่เสื้อหมายเลข 14 นะ ลักษณะเด่นของคิโดเนี่ยทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าจะใส่แว่น goggle แล้วจะมีผ้าคลุมนะฮะผ้าคลุมสีแดง ติดไว้นะฮะ คิโดยูโตะเนี่ย มีความสามารถในการเล่นฟุตบอลนะครับอย่างชำนาญตั้งแต่เด็กเลยนะครับแล้วก็เป็นอัจฉริยะทางด้านฟุตบอล โดยถูกเรียก คิโดยูโตะว่าเป็น game maker นะครับอัจฉริยะเลยนะครับ ซึ่งปรากฏอยู่ในช่วงฟุตบอลฟรอนเทียโรงเรียนเอเรียฟุตบอลฟรอนเทียอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับหรือว่า FFI นะครับ แล้วก็โผล่ในภาคInazuma Eleven Go Inazuma Eleven Go Chrono Stone แล้วก็ Inazuma Eleven Go Galaxy นะครับ ไม่รู้จะตั้งชื่อยาวทำไมคนทำเนี่ย เปลี่ยนเป็นภาค Inazuma Eleven Chrono Stone ก็ได้ไม่ต้องมี Go ก็ได้นะ นะครับ ก็ท่าไม้ตายเนี่ย คือคิโดเนี่ยท่าไม้ตายหลักเนี่ยมีแค่ท่าเดียวก็คือ Illusion Ball นะครับบอลลวงตานะครับบอลลวงตาภาษาไทยนะครับ แล้วก็จะมีชิน Illusion Ball ก็คือเป็นอัปเกรด Illusion Ball ธรรมดาเนี่ยเป็นชิน นะครับ หรือว่าภาษาไทยก็คือบอลลวงตาคูณ2ขั้น2เนี่ย เล่นกันอย่างเงี้ยนะฮะ เขาแปลอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เขา นะครับท่าไม้ตายที่ร่วมใช้นะฮะกับคนอื่นก็คือ 1โคเทเพนกวินนิโกะนะครับ หรือว่าเพนกวิน จักรพรรดิที่2นะ2 Twin Boost หรือว่าคู่ประสานนะครับ ใช้กับ อิจิโนเซะแล้วก็ ไม่ใช่แล้วก็หรือซาคุมะนะครับ ก็สองตัวนี้ยังไม่ได้ทำข้อมูลละคร ถ้าใครอยากให้ทำก็บอกในคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ ว่าอยากให้ทำตัวอะไรบ้าง 3นะครับ Twin Boost F นะครับ หรือว่า Twin Boost Fire ใช้กับโกเอนจินะครับท่านี้ ซึ่งโกเอนจิก็ทำแล้วนะครับ อยู่ใน Channel เราไปดูได้นะครับ แล้วก็ ดูตัวอื่นได้ก็มีนะเยอะแยะเลย มีนิดเดียวไม่เยอะแยะหรอก นะครับ 4 Inazuma Break นะครับ Inazuma Break ก็จะมีอัปเกรดก็คือ Inazuma Break P2 นะครับ ก็ ใช้กับ Endo แล้วก็ Goenji นะครับ เอนโดก็มีเหมือนกัน ไปดูเลยนะ 5 นะครับ Death Zone 2 หรือว่าโซนมรณะ 2 ใช้ร่วมกับเอนโดแล้วก็โดมอนนะครับ 6 Killer Field ใช้ร่วมกับฟูโดนะครับ ก็เป็นท่าที่ใช้ปรากฏใช้ครั้งแรกเนี่ยที่ FFL เอ้ย FFI พูดผิดนะ ผมมาใช้ตอน FFI ตอนที่แย่งกันนะฟูโดเนี่ยนะฮะ ก็ 7 โคเทเพนกวินซันโก ก็จะมีอัปเกรดอีก 2 ขั้นก็คือ โคเทเพนกวินซันโก G2 G2 นั่นแหละ โคเทเพนกวินซันโก G3 นะฮะ หรือว่าชื่อไทยก็คือเพนกวินจักรพรรดิที่ 3 หรือว่า มีชื่อเดียวพูดผิดไปหน่อย นะ <laughs> ใช้ร่วมกับซาคุมะแล้วก็ฟุโดนะครับ ก็ 8 นะครับ Big Bang นะครับ ใช้กับฟูบุคิแล้วก็ฮิโรโตะนะครับ ฮิโรโตะผมยังไม่ได้ทำนะครับ แต่ฟูบุคิทำแล้วนะครับ ไปดูได้นะครับ ถ้าอยากให้ทำก็บอกได้นะครับในคอมเมนต์นะครับ อันไหนที่ทำแล้วก็จะบอกว่าทำแล้ว อันไหนที่ยังไม่ได้ทำก็เดี๋ยวจะหาข้อมูลแล้วก็มาทำแบบนี้นะครับ 9 นะพามพายพาแบบพราม มันอ่านว่าอะไรวะพรามลีเจนพรามลีเจนพามหรือพรายวะ พายมั้ง พายลีเจนมั้งนะครับ หรือว่าชื่อไทยเอาง่ายนะปฐมบทแห่งตำนานนะครับ ที่ใช้คู่กับกวนจิชูยะ นะครับผม จบไปแล้วนะครับ ที่ผมเอามาแค่นี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกิน แล้วก็ ก็เรียกว่าอะไรอะ อยากให้ไปอ่านเพิ่มเติมดีกว่านะครับ เพราะว่า การ์ตูนอ่ะ มันสนุก มันจะเข้าใจได้ง่าย นะครับ ถ้าเราไปดูเองนะครับผม คือผมก็แบบ ทำอย่างเงี้ย ทำ ข้อมูลตัวละครให้ เพราะว่า มาเพิ่มเติมข้อมูลให้กับ คนหลายๆคนที่ชอบเรื่องอินาซึมะ แต่ว่าลืมในข้อมูลต่างๆ ก็จะเอาไปทำช่องหรือว่าไปพูดคุยกับเพื่อนน่ะ อาจจะลืมก็มาเปิดคลิปผมดูได้ จะได้รู้ จะได้ อ๋อ มีอันนี้อยู่ อ๋อ มันมาจากอันนี้ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งข้อมูลเพิ่มเติมนะ ถ้าใครอยากอ่านก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เป็นวิกิพีเดีย มีเยอะ มีเยอะมากอะ เยอะกว่าที่ผมพูดในเนี้ย เยอะมากนะครับ ก็ไปดูได้นะครับ ก็ ถ้าอยากไปดูข้อมูลตัวละครตัวอื่นๆนะครับ ก็เข้าไปในช่องนะครับ แล้วก็กดที่ playlist แล้วก็เข้าใน playlist ที่ชื่อที่เขียนว่า ข้อมูลตัวละคร นะ ก็จะมีเช่นซุรุงิเทนมะอะไรพวกนี้มีอยู่นะครับ เดี๋ยวจะทยอยทำไปเรื่อยๆ นะครับทำเรื่อยๆไปเรื่อยๆจน ไม่มีอะไรทำอ่ะนะ ก็ที่ผมหายไปเพราะว่า ก็ป่วยด้วยนะ ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ แต่ว่า มันว่างอ่ะ เพราะว่า ผมยังไม่เปิดไง โรงเรียนยังไม่เปิดนะฮะ ก็หลายคนเปิดแล้วนะฮะ โรงเรียนผมยังไม่เปิดก็ได้มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็ โอเค พอแล้วนะ เดี๋ยวจะคลิปจะนานเกินไปนะครับ กี่นาทีแล้ว 6 นาทีแล้ว บอกว่าจะทำคลิป น้อยๆ ทำคลิปน้อยๆ นี่ <laughs> ก็นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าแบบว่า ชอบกดไลค์นะฮะ ไม่ใช่ก็ dislike ก็ได้ แล้วแต่นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามนะครับ ว่าจะมีตัวละครตัวไหนออกมาอีกนะครับ ตัวละครตัวไหนมา ก็จะได้มาดูนะฮะ แล้วก็อย่าลืมแชร์นะครับ ถ้าสมมติว่ามีเพื่อนที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับอินาซึมะนะครับ ก็มาแชร์กันให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ย ตัวนี้มันสุดยอดเลยนะ มันมีท่าแบบโอ้โห เดี๋ยวผมว่ามันจะปัญญาอ่อนเกินไปแล้วเนี่ย แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ว่าจะให้ทำคลิปอะไรต่อ เพราะว่าวันนี้ผมก็ไม่มีปัญญาทำอะไรแล้วนะครับ คิดไม่ออกนะฮะ คิดว่าจะทำข้อมูลไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม เพราะว่าชื่อมันก็บอกว่า Fubuki Cat Gaming แต่ Cat Gaming ไม่เห็นจะมีเกมเลย มีแต่เกมเดิมๆนะซึมะใช่ไหม ก็ให้ท่านผู้ชมมาบอกมาได้ ผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรไง เพราะว่าเกมที่ผมเล่นน่ะ มันเถื่อนอะ เอาง่ายๆอะ ไม่ใช่มันโหดนะ หมายถึงว่าผมว่าโหลดเถื่อน ก็ เพราะว่าไม่มีอะไรเล่นแล้ว ไม่รู้ว่าเล่นไปจะไปดูคนดูไหม ก็ถ้าถามว่าทำไมไม่ลอง ก็เพราะว่าลองแล้วนะครับ ไอเนซึมะ 11 Go Striker 33 แต่ผมจะไม่มีวันท้อแน่นอนนะ แน่นอน จะทำไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าอาจจะลงคลิปช้าเร็วอะไรไปประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวอาทิตย์นี้แหละจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเลย แต่ว่าพอเปิดเทอมก็จะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ จะรับชมได้ตอนเสาร์อาทิตย์ อาทิตย์ละ1คลิปประมาณนี้นะครับ ผมจะพยายามให้ได้อาทิตย์ละ1คลิปนะครับ โอเค ก็ลาไปก่อน ลากันไปก่อนนะครับ ก็พูดมาซะนานเลยเนี่ย บอกทำคลิปน้อยทำคลิปจะได้ไม่ยาว 9 นาทีแล้วนะฮะ ก็ใครอยากรู้เข้าอะไรเพิ่มเติมก็เข้าไปใน channel ได้นะครับผู้คิดเกมมิ่งกดเข้าไปเลยนะครับ หรือว่าใครอยากรู้ส่วนไหนแต่ผมยังไม่ได้ทำก็บอกกันได้นะครับ ในคอมเมนต์นะครับ โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ โอ้โหยไปละเด้อ อาโจอาโจ อย่าลืม เดี๋ยว อย่าลืมกด Subscribe ตรงกลางนะครับ โอเค เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอ โอเค thank you bye.